สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ ที่กำลังรับชมนะคะ ทางช่อง จอนนี่ท็อป ชาแนล นะคะค่ะมื้อนี้เฮานะคะ คืองัวที่เฮาเลี้ยงไว้อยู่ในคอกของเฮานะคะ คือมันเป็นโรคโรคระบาดนะคะ ในช่วงนี้ก็คือโรคลัมลัมปีสกินนะคะ ค่ะไปเบิ่งค่ะว่าอาการเพิ่นจะเป็นแนวใดนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังพ่นยาฆ่าเชื้อนะ พวกเอ่อไล่พวกแมลงวันที่เป็นพาหะนำโรคนะคะที่ ที่สามารถกระจายไปสู่วัวตัวอื่นๆได้นะคะ นี่ก็คือเฮาเฮากำลังฉีดพ่นค่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อฆ่าแมลงนะคะ นี่ฉีดพ่นใส่ตัวเขาเลยนะคะ นี่ค่ะตัวที่ตัวที่เป็นนะคะ ก็คือตัวลูกของเขาเนี่ยค่ะ เป็นเป็นตุ่มขึ้นเลยเด้อค่ะ พี่น้องเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลย แต่วันนี้เป็นได้วันที่สองแล้วนะคะ เห็นบ่โตเพิ่นก็เริ่มเป็นเป็นจุดมีแต่จุดเลยเด้เนี่ย เป็นตุ่มเป็นตุ่มก็คือให้หมอเพิ่นมาฉีดยาให้นะคะ เพิ่นฉีดเป็นพวกเอ่อยาอะไรนะ
เป็นไดสเต็ป
เพนไดสเต็ปแล้วก็ยาแก้แพ้ค่ะ ก็คือเฮาเฮาบ่มียารักษาค่ะ เหมือนกับโควิดนั่นแหละค่ะ พี่น้อง ก็คือเฮาเฮารักษาตามอาการที่งัวเพิ่นเป็นออกมานะคะ คือถ้ามันมีไข้จั่งซี้ค่ะ ก็คือฉีดยาแก้ไข้ค่ะ ค่ะ มีตุ่มมีผื่นขึ้นเต็มตัวจั่งซี้ เพิ่นก็จะฉีดพวกยาแก้แพ้ให้ค่ะ และโรคนี้มันเป็นมันเป็นเชื้อไวรัสนะคะ เป็นเชื้อไวรัสคล้ายๆปอเปรียบเสมือนก็คือเป็นโควิดนั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็ฉีดยาไล่แมลงนะคะ ยานี้เป็นยาอะไรนะ ชื่อยาอะไรวะ ชื่อยาว่านี้นะคะ ฟูคิวนะคะ ฟูคิว ฟูคิวเด้อ ใส่สำหรับพวกอะไรพวกแมลงวันแมลงหวี่นะคะ พวกเห็บพวกเหลือกจั่งซี้ก็ช่วยป้องกันได้ อันนี้เราก็ป้องกันนะคะ ช่วงนี้กำลังระบาดหนักเลยค่ะ ในในในโซนนี้นะคะ โชคดีที่แม่เพิ่นบ่เป็น อันนี้เมื่อวานน่ะ กินนมไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เพิ่นมื้อนี้เพิ่งเห็นเพิ่นเริ่มกินนมกินหยังได้แล้ว ก็อาการก็น่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นน่ะบ่กินหยังเลยนะคะ มีแต่นอนซึมค่ะ มื้อนี้ก็เริ่มเริ่มกินนมแม่แล้วค่ะ อันนี้คือ เณรคำ <laughs> เนี่ยก็ฉีดพ่นตามคอกเพิ่นนะคะ
ครับสำหรับโรคลัมปี สกินนะครับอ่าเฮาก็อยากให้ทุกคนนะครับป้องกันดีกว่าเฮาสิมาแก้คือจั่งซี้นะครับเพราะว่าของเฮานี่มันมันบ่คิดว่ามันจะมาฮอดนะครับก็นึกว่ามันอยู่ไกลนะครับแต่ที่ได้ๆนะครับมันมันมันเร็วกว่าที่คิดนะครับเพราะว่ามันมานำพวกยุงพวกเหลือบพวกไรพวกแมงวันจั่งซี้นะครับอ่าอยากให้ทุกคนนะครับป้องกันดีกว่าสิมาแก้ไขตอนปลายคือจั่งของหมู่ผมนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องเบิ่งอาการเพิ่นไปนำนะครับไปเรื่อยๆพิจารณาอาการเพิ่นไปเป็นวันๆนะครับยังไงก็อ่าฝากความเป็นห่วงนะครับถึงพี่ๆน้องๆนะครับอ่าเกษตรกรนะครับบ้านเฮานะครับที่ประสบกับปัญหานี้นะครับก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจนะครับเฮาก็สู้ไปนำกันนะครับเพราะว่าปัญหามันสามารถเกิดได้ทุกที่นะครับบ่มีผู้ใดที่คาดเดาได้นะครับจั่งใดก็ฝากช่องเฮาไว้นำก็แล้วกันนะครับมาติดตามเบิ่งนะครับว่าอาการเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับแพทย์เพิ่นว่าประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันคล้ายๆกับโควิดเลยนะครับระหว่าง หนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันถึงสิบวันคือเป็นช่วงที่อาการมันรุนแรงนะครับถ้างัวใดตัวที่ภูมิต้านทานหน่อยนะครับคือจั่งงัวน้อยจังซี่นะครับถ้าเราบ่ติดตามแบบใกล้ชิดนะครับอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตนะครับแต่บางคนก็ไม่รู้จะรักษายังไงนะครับปล่อยให้มันอ่าเป็นหนักนะครับอันนี้เฮามาพ้อเฮาก็เลยเอาหมอมาฉีดยานะครับเพนไดสเต็ปกับยาแก้แพ้นะครับเพิ่นอาจจะคันมันเป็นตุ่มนะครับมันก็สิคือเด็กน้อยเฮานะครับไข้ออกตุ่มนะครับถ้าตุ่มบ่แตกนะครับมันก็จะบ่หายนะครับทางหมอเพิ่นว่าเพิ่นให้ตุ่มหายตุ่มมันแตกรอตุ่มมันแตกปุ๊บแต่จั่งเอายาหยังมาทาตุ่มให้มันเซานะครับพอเซาแล้วปุ๊บก็อาจสิหายได้เป็นปกตินะครับได้เฮาก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับอ่าเรามาเบิ่งว่าอีกจักมื้อนะครับเพิ่นสิอาการหายจากโรคตัวนี้นะครับจั่งใดก็ฝากช่องจอนท็อป ชาแนล ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของอ่าพี่น้องเกษตรกรไว้กันแล้วกันนะครับเฮาก็สิมานำเสนอนะครับอ่าเรื่องราวต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นโรคที่พบพ้อหรือว่ายารักษานะครับเฮาก็สิมาแนะนำให้เกษตรกรเฮาได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับขอบคุณครับ